ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับนะ วันนี้นะครับนะเหมือนผมจะเห็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อนๆผมก็เลย จะมาซ้อมไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยนะครับนะ แต่นะครับแต่ไม่รู้ว่าเทคนิคที่ผมเหมือนจะเห็นเนี่ย ไม่รู้ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะแต่ผมสังเกตมานานแล้วแหละ ว่าการยิงลูกปั่นโค้งหรือว่าการยิงไกลแบบไม่ให้มันข้ามคานอะไรอย่างเงี้ย มันทำได้ไหมวะ นะครับนะมันคือความคิด ที่ผมคิดไว้ในใจนะ แล้ววันเนี้ยผมไปเล่น ออนไลน์อยู่เกมหนึ่งนะครับ แล้วผมอ่ะยิงแบบ กดลูกศรอ่ะโค้งๆอ่ะ เออเว้ยมันทำเดี๋ยวผมกดตัวอย่างให้ดูดีกว่า อ่ะ ขอโทษนะเสียเวลานิดหน่อยนะ เดี๋ยวกดเข้าไปในเกมก่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้คือไม่ได้ยิงไกลนะเพื่อนๆเดี๋ยวดูจังหวะนะ ไปทางไหนดี ผมอาจจะโยกไปทางขวามือเห็นไหม บอลโยกไปทางขวามือแล้วผมก็กดยิง แต่มันกลับชิปให้ผมนะ สวยด้วย อันนี้คือมันชิปให้ผมเองนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอดูอีกรอบ ผมกดตัว A ยิงธรรมดาเลยนะ มันชิปให้ผมเฉยเลย ก็ถือว่าโอเคนะ มาเดี๋ยวเข้าไปโหมดฝึกซ้อมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนผมเห็นจะมีอยู่2เทคนิคนะคือการยิงโค้งและการยิงไกลแบบคมๆนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเวลาอัดคลิปแล้วมันจะทำได้หรือเปล่านะ แต่ตอนไม่อัดคลิปอ่ะโอ้โหยิงจนมั่นใจอ่ะจนผมต้องมาถ่ายคลิปอ่ะอันนี้ผมจะปั่นโค้งก่อนนะ ผมจะเอามุมไปประมาณ45องศาแบบนี้นะ ผมกดยิงก่อนแล้วหมุนลูกศรมาเห็นไหม ลืมเอาอนาล็อกมา อนาล็อกมาปะ มานี่อนาล็อกอยู่นี่นะ ผมอ่ะจะชี้ลูกศรมาฝั่งนี้นะเนี่ย45องศาแบบนี้นะ แล้วเวลาผมกดยิงกด A ปุ๊บผมจะหมุนลูกศรมาอย่างนี้ โอเคไหม เดี๋ยวทำอีกรอบหนึ่ง ผมจะวิ่งหามุมประมาณนี้ แล้วเวลาผมกด A ปุ๊บกดยิงผมจะหมุนลูกศรมาอย่างนี้ โอเคนะ เท้าซ้ายโอเคมาวิ่งมาอย่างนี้นะ กดยิงฟึบ ปุ๊บ ทำไมไม่เหมือน <laughs> ทำไมมันไม่เหมือนตอนที่ซ้อมวะ เอ้า <laughs> ทำไมไม่เหมือนตอนที่ซ้อมวะ เอาใหม่เอาใหม่ฟึบฟึบ เฮ้ย3ครั้งไม่เข้าทั้ง3ครั้งเลยว่ะ ปึ๊บ ยิงโค้งๆนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะโค้งให้หรือเปล่า แต่มันก็ผมว่าก็โอเคนะปึ๊บน่ะเห็นไหมโค้งไหม โค้งนะลูกเมื่อกี้โค้งนะ ฟึบฟึบฟึบปึ๊บอันนี้ก็โค้งเห็นไหม แต่เกมมันเดินเร็วไงมันก็เลย ดูไม่ค่อยออกนะ ผมจะหมุนลูกศรมาอย่างนี้ปุ๊บกด A ยิงฟึบแล้วก็หมุนลูกศรฟึบ อะไรวะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตกใจตกใจเปล่าหรอกเมื่อกี้ยิงผิด <laughs> มา ฟึบปึ๊บหมุนลูกศรมาชนเสา นี่เห็นไหมผมจะหมุนลูกศรมาอย่างนี้นะ ฟึบฟึบฟึบปึ๊บประมาณนี้นะต้องกะระยะเอาเองนะเพื่อนๆนะ ฟึบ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 ปึ๊บ อย่างสวยเมื่อกี้นะ มาขอยิงโค้งๆอีกรอบหนึ่งนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฟึบปึ๊บนี่เข้าเว้ยโอ้โหใครไลน์มาตอนนี้วะเนี่ย อ่ะต่อไปนะครับเพื่อนๆต่อไปคือการยิงเมื่อกี้ผมพาวิ่งมาเฉียงเฉียง45 องศาใช่ไหม ต่อไปนะครับผมจะยิงแบบ วิ่งมาตรงๆแบบนี้เลย วิ่งมาตรงๆแบบนี้เลยนะแล้วก็กดยิงนะ เดี๋ยวผมลองยิงแบบธรรมดาก่อนนะแป๊บนึง ปึ๊บประมาณนี้นะยิงแบบธรรมดาเนาะ ต่อไปนะครับเทคนิคต่อไปนะ พอเวลาเราวิ่งมาอย่างนี้แล้วกดยิงใช่ไหม ผมอาจจะรีบเอานิ้วออกจากตัว A แล้วก็มาลูดหน้าจอลงแบบนี้ เข้าใจไหม พอ วิ่งมาได้จังหวะปุ๊บผมจะกดยิงแล้วก็เอานิ้วลูดหน้าจอลงมาอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันได้เรื่องไหม ฟึบฟึบฟึบยิงฟึบ ปุ๊บไม่ตรงกรอบเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาอย่างนี้ปุ๊บ เฮ้ย ทำไม <laughs> มันไม่เป็นอย่างที่คิดเลย โอ้โหดูท่ายิงเมื่อกี้เห็นไหม เมื่อกี้เห็นท่ายิงไหม เอาใหม่เอาใหม่ตั้งลำใหม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่มันจะเป็นแบบนี้ มันจะ ลูกบอลอ่ะมันจะพุ่งแล้วมันก็โค้งลง ถ้าสังเกตทันนะเมื่อกี้นะปึ๊บปึ๊บฟึบปึ๊บปึ๊บไม่ตรงกรอบก่อนอื่นเลยนะต้องเล็งให้ตรงกรอบก่อน ฟึบฟึบกดลงฟึบนี่มันจะประมาณนี้เพื่อนๆเห็นไหม บอลมันจะพุ่งลงเว้ย ไม่รู้ใช่เปล่านะ เนี่ยเห็นไหมบอลมันจะพุ่งลง แต่ต้องใช้นิ้วเร็วๆอ่ะฟึบ ผมจะยิงประมาณเลยครึ่งหลอดนิดนึงนะเดี๋ยวรอดูใหม่นะฟึบ เนี่ยเห็นไหม พอผมกดยิงปุ๊บผมจะรูดหน้าจอลงมาอย่างนี้ โอเคเนาะเดี๋ยวขอลองอีกสักลูกหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยิงไม่ตรงกรอบ <laughs> ยิงไม่ตรงกรอบ ฟึบฟึบฟึบ บอลมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเพื่อนๆ หรือผมคิดไปเองวะ เอ้ายิงไม่ตรงกรอบละ อ่ะขออีกลูกนึงแล้วกันฟึบฟึบฟึบ เห็นไหมมันจะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมลองกดเลื่อนขึ้นดูดิ ฟึบมาอย่างนี้มาอย่างนี้ฟึบ เฮ้ยเลื่อนขึ้นแล้วมันยิงออกไปนู่นเลยว่ะเดี๋ยวลองใหม่ดูดิ ฟึบ เออมันเลื่อนออกจริงๆด้วยเพื่อนๆ เดี๋ยวลองเลื่อนมา แบบนี้ดูดิเดี๋ยวรอดูนะแป๊บนึง เฮ้ยเหมือนมันจะยิงแรงขึ้นว่ะเกี่ยวกันหรือเปล่าวะ เฮ้ย เหมือนมันจะเปลี่ยนแปลงนะบอลมันจะโด่งมากขึ้นเดี๋ยวลองดูใหม่ เฮ้ย ผมว่ามีสิทธิ์นะผมว่ามีสิทธิ์ใช้ได้นะ บอลมันพุ่งแบบผิดปกติเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยไม่แน่นะแต่ผมลองปัดมาทางซ้ายดูนะ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ปัดมาทางซ้ายมัน เหมือนบอลมันไซส์ก้อยอ่ะ เฮ้ยเหมือนบอลมันไซส์ก้อย เฮ้ยยิงเข้าตลอดเลยว่ะเทคนิคนี้ น่าลุ้นน่าลุ้นว่ะเพื่อนๆมันทำยากนะเอาจริงๆแล้วเวลาเล่นจริงไม่รู้ทำได้อย่างนี้หรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ขี้เกียจเล่นแล้ว คลิปนี้อาจจะไม่มีประโยชน์นะ ก็ขอโทษด้วยนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะผมก็เลยลองถ่ายคลิปแล้วก็มาเล่นให้เพื่อนๆดูนะ ก็ดูแล้วก็คง มีแค่เทคนิคเดียวนะคือการยิงโค้งนะเนี่ยยิงแบบเนี้ยฟึบ แบบว่ายิงแบบ หมุนลูกศรมาอย่างเงี้ยเอาใหม่นะฟึบฟึบ ยิงไปไหนไม่รู้โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ